Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็กลับมากับปอโคนี่คนเดิมแล้วก็เกม Roblox นะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าปอเนี่ยก็ไปเจอ map หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น map ที่เกี่ยวกับเกมยันเดเระนะคะ แล้วก็เป็น map ที่ปอเนี่ยไม่เคยเล่นเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองเล่นดูนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ by นะคะซูกะเกมค่ะ ก็คือเป็นชื่อของผู้สร้างแบบนี้นะคะ ทุกคนเอาละค่ะ มาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ลุยเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็มาอยู่กันที่หน้าเข้าเกมนะคะ คือต้องบอกว่าทั้งเสียงเพลงแล้วก็หน้าเกมอ่ะ คือเหมือนกับตัวเกมจริงๆเลยนะคะ ทุกคนเหมือนปะโคตรเหมือนเลยเอาละค่ะ ก็จะมีให้เรานะคะ เลือกคำว่าจอยเกมแล้วก็มีให้เราเนี่ยได้เลือกโหมดด้วยนะคะ ทุกคน เอ๊ะแล้วเราจะเลือกโหมดไหนดีล่ะคะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มี shop ด้วยนะคะ ก็คือมีร้านค้านะคะ ให้เราซื้อด้วยนะคะ แต่ว่าปอขอลองที่โหมดแรกก่อนแล้วกันเนาะทุกคน อุ๊ย อันนี้คือเราก็เข้ามาแล้วนะจ๊ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คือเราก็เข้ามาอยู่ที่ด้านในแล้วนะคะ คือต้องบอกว่าหูนี่มันคือห้องนอนของยันจังนี่นาว้าวทุกคน คือแบบทำเหมือนมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะเตียงนอนนะคะ แล้วก็ตู้เก็บของสะสมของรุ่นพี่นะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ หนามซ้ำนะคะทุกคน คือไอ้ตู้ตรงนี้นะคะมันตรงกับเวอร์ชั่นล่าสุดเลยค่ะ แปลว่าผู้สร้าง map นี้นะคะ คืออัปเดตเรื่อยๆเลยค่ะ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ สวัสดีทุกคน พวกเธอมาทำอะไรกันในบ้านของยันจังเนี่ยฮือวินี่เห็นไหม แล้วก็มีโต๊ะคอมพิวเตอร์ด้วยนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาเลยน่ะ โอ้ อันนี้คือเป็นรูปภาพของยันจังนะจ๊ะ เฮ้ย อันนี้คือเราก็ออกมาที่ ข้างนอกแล้วนะคะ อันนี้คือเป็นห้อง โอ้ สวัสดีพวกเธอ มาทำอะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่มันยันจังตัวจริงเลยนี่หว่า โอ้โห แต่งตัวโคตรน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ก็คือว่าด้านขวาปอนะคะ คือมีเสื้อผ้าเนี่ยให้เราเปลี่ยนด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย อ้าว แต่คือไม่เห็นจะมีเลยล่ะเพื่อนยาก ไม่รู้ว่ามันต้องทำยังไงนะคะเนี่ย อ๋อ นี่ไงทุกคนเสื้อผ้า ว้าย เดี๋ยวนะ ผมของดิฉันหายไป เอาแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะคือเราก็แต่งเสื้อผ้าได้ตามใจชอบเลยนะคะไม่รู้ว่าทรงไหนที่มันจะเหมาะกับเรานะคะทุกคน ว่าแต่ฉันต้องใส่ชุดไหนดีเนี่ยทุกคน ปอว่านะคือมีเสื้อผ้านะคะให้ใส่นะคะหลายชุดเลยนะคะดูสิเห็นไหมมีชุดรุ่นพี่นะคะแล้วก็มีชุดสภานักเรียนด้วยนะคะว้าวหุ้ยชุดนี้คือเป็นชุดหัวหน้าสภานักเรียนนะคะแล้วก็ชุดพละด้วยนะคะคือมีหมดเลยค่ะทุกคนเฮ้ยโคตรเก๋เลยแล้วก็หุ้ยอันนี้คือเป็นชุดของโอซานะนะคะ เฮ้ย แล้วก็ไม่พอค่ะมีชุดของมิยุกิด้วยนะคะคือชุดนี้เลยจ้ะแม่ว้าวสุดยอดไปเลยค่ะทุกคนงั้นปอขอใส่ชุดนี้แล้วกันนะคะ แต่ปอเนี่ยหาทรงผมยันจังไม่เจอนะคะไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะมีอยู่นะคะเนี่ยแต่ว่าทรงนี้ก็ถือว่าเก๋อยู่นะคะนี่ใช่ไหมแล้วก็มีรูปร่างหน้าตานะคะเต็มเลยค่ะทุกคนว้าวดูสิฉันสวยขึ้นไหมคะไอ้ใครเนี่ยเหยียบมาบังฉันนะเอ้ามีคนมาถ่ายรูปเราด้วยนะคะหรือว่าจะเป็นแฟนคลับหรือเปล่าเฮ้ยเขากำลังถ่ายรูปปออยู่เห็นไหมน่ารักปะเฮ้ยโคตรน่ารักเลยสาวน้อยกำลังแอบถ่ายปออยู่เหรอจ๊ะแต่ว่าเราเนี่ยต้องแต่งตัวก่อนนะคะซึ่งปอคิดว่านะหน้าอันนี้แหละสวยดีค่ะทุกคนโอ้ยนี่ไงเสร็จแล้วค่ะน่ารักใช่ปะแต่เดี๋ยวนะทำไมหน้าตาปอมันดูแปลกๆก็ไม่รู้นะคะทุกคนแต่ปอขอเอาบนหัวออกก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันดูเยอะแยะไปหมดเลยค่ะทุกคนประมาณนี้ก็น่าจะพอดีแล้วนะคะโอ้ยเดี๋ยวสวัสดีค่ะอุ๊ยนี่มันคือยันจังนี่นาว้าวโอ้โหทุกคนดูนี่สิคือเราเนี่ยไม่ได้แต่งตัวเหมือนกับยันจังเท่าไหร่เลยนะคะ <laughs> โอ้ my god แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราก็พยายามค่ะทำดีที่สุดแล้วนะคะเอาเดี๋ยวนะนี่ไง นี่คือเป็นทรงผมของยันจังนี่นานี่อันนี้คือเป็นทรงผมของเวอร์ชั่นล่าสุดเลยนะคะถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะทุกคนคือแบบชอบเลยอ่ะ แต่เดี๋ยวนะปอขอเปลี่ยนหน้าตาดีกว่าค่ะเพราะว่าอันนี้คือแบบมันดูเป็นสาวไปหน่อยนะจ๊ะเนี่ย เอาเป็นหน้าไหนดีคะเนี่ยหน้านี้ดีไหมอุ้ยอันนี้คือแบบว่าแต่งหน้าสายฝอแน่นอนเลยนะคะแล้วก็มีหน้านี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้โคตรน่ารักเลย ดูสิโอ้ย น่ารักชะมัดเลย เดี๋ยวนะ ก็คือมันปิดเสียงเพลงได้นะทุกคน โอเค เอาล่ะ นี่คือเราก็แต่งตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือออกมาได้ประมาณนี้เลยนะคะ เป็นไง น่ารักป้ากลุ่มกิ่มไหม เอาล่ะ ไหนดูซิว่าที่นี่เนี่ยคือมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นห้องของใครก็ไม่รู้นะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เฮ้ย สวัสดี โอ้ ใครเนี่ย ไม่รู้จักนะคะ ไปดีกว่า ได้เวลาสำรวจแล้วนะคะ เฮ้ย ผู้หญิงคนนี้มันหน้าตาคุ้นๆนั่นเนี่ย อ๋อ ใช่แล้ว ผู้หญิงคนนี้คือเลียวบะนะคะ นางเป็นแม่ของยันจังค่ะ ก็คือเป็นแม่ของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ในบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านของเราค่ะทุกคน เพราะว่าปอนเนี่ยจำฉากนี้ได้ค่ะ อันนี้คือเป็นห้องครัวของดิฉันนะคะ เป็นไงบ้านของฉันน่ะสวยไหมนี่ค่ะกำลังทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อกำลังนั่งตรงนี้นะคะ นั่งพักอยู่นะคะ ทุกคน แล้วก็เราเนี่ยทำท่าทางได้ด้วยนะคะ ว้าว ดีมากเลยอะทุกคนเห็นไหมดูดิ เอาลุกขึ้นมา โอเค แล้วก็อันนี้คือเป็นโซนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็อันนี้คือไปไหนวะ โอ้ teleport ค่ะ คือเราจะไปไหนก็ได้นะคะ โอเคค่ะ อุ้ย แล้วฉันก็มาโผล่ที่ high school ค่ะ มันคือโรงเรียนของเรานะคะทุกคน เฮ้ย คือแบบบอกเลยว่าเป็น map ที่ต้องเล่นนะ เพราะว่าเขาแบบว่าทำดีเลยนะแก แล้วก็อัปเดตเรื่อยๆด้วยนะคะ ซึ่ง ค่อนข้างนะคะ เอาใจใส่ผู้เล่นมากๆเลยนะคะ คือไม่ปล่อยให้ map เนี่ยมันร้างด้วยนะคะ ว้าวทุกคน ใครที่อยากจะมาลองเล่นนะคะ มาเลยค่ะ เดี๋ยวปอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยนะคะวู้ ใครเนี่ย แต่งตัวโคตรน่ารักเลยนะ อ๋อ ฉันรู้แล้ว เธอคือใคร เธอคือผู้หญิงที่อยู่ในแก๊งที่ชอบบูลลี่คนอื่นใช่ไหม ฉันจำได้นะเพื่อนยาก เอ้ย แล้วเขาก็แต่งตัวนะคะ ได้ค่อนข้างเหมือนมากๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมหูยโคตรน่ารักเลย แล้วดูเราสิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เอ้ย ไม่สิไม่ ก็เราเนี่ยเป็นยันจังนะคะทุกคน เราต้องรักษาลุคนี้ไว้นะคะ ใช่ไหม เอ้ย สวัสดี นี่มันใครเนี่ย ทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้ล่ะเพื่อน อ๋อ คือเขาแต่งชุดนะคะของมิยุกินะคะทุกคน โอ้ อุ๊ย เอาดี โอ้ my god เฮ้ย คนเล่นอย่างเยอะอะ โอ้ย ตกใจ ตกใจมากนะคะที่คนเล่นเยอะขนาดนี้นะคะ บอกเลยว่าคนเล่นแมปนี้นะคะ ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยพิมพ์คุยกันแล้วก็เรียนแบบจริงๆนะคะ ดูสิเห็นไหมก็คือจะมีคุณครูนะคะ คอยสอนเราอยู่ด้วยนะคะ ทุกคนเฮ้ยทำดีมาก จริง คือยอมใจเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะแมปเนี่ยทำเหมือนกับในเกมตัวจริงๆหมดเลยค่ะ ว้าว อันนี้คือปอกำลังอึ้งอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องพยาบาลค่ะ สวยมากแล้วก็ทำเหมือนมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบแบบนี้ขึ้นมามากๆเลยนะคะ คือเขาแบบว่าใส่ใจรายละเอียดทุกอันเลยค่ะ แล้วก็อันนี้คือเป็นห้องของคุณครูนะคะ เห็นไหม แล้วก็อันนี้คือห้องของ อาจารย์ใหญ่นะคะ เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลย นี่เลยทุกคน ห้องครัวค่ะ เฮ้ย มีมีดด้วยเหรอ โอ้ นี่ทุกคน เรากำลังถือมีดอยู่นะคะ เฮ้ย นั่นใครอะสวัสดี ทำไรน่ะ เธอแต่งเสื้อผ้าของอากะทำไมอะเพื่อน ก็ฉันชอบนี่นะ เฮ้ย ไปกี้ เฮ้ย ทุกคนดูดิ เราทำท่าแทงได้ด้วยเห็นไหม เฮ้ย จึ๊บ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 เป็นไงล่ะเพื่อน น่ากลัวไหมล่ะเพื่อน เฮ้ย จะเอาไหมล่ะ เฮ้ย แทงแม่งเลย อือ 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 <laughs> คือมันฆ่าจริงๆไม่ได้นะคะ เฮ้ย โอ้ เอาดี นี่คือเป็นห้องไสยศาสตร์ค่ะ แล้วก็เขาเนี่ยอัปเดตมานะคะ ให้เหมือนกับเวอร์ชั่นล่าสุดหมดเลยค่ะทุกคน เฮ้ย ดีมาก โคตรดีเลย คือแบบทุกคนค่ะ ต้องมาเล่นนะคะ ชวนเพื่อนๆนะคะ มาเล่นด้วยกันนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ จะบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้จ่ายปอค่ะ แต่คือปอเนี่ยชอบด้วยตัวเองจริงๆนะคะ ทุกคน ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ อันนี้คือเป็นคลาสเรียนนะคะ คือเขาก็จะคอยแจ้งเตือนว่าเฮ้ยเนี่ย เวลานี้เนี่ยคือวิชาอะไรเอ่ย เฮ้ยโคตรดีเลยอะ่ะ เฮ้ย ชอบชอบชอบ รู้สึกตื่นตาตื่นใจเหลือเกินค่ะ กับแมปนี้นะคะ ดูสิ คือแบบทำเหมือนหมดเลยค่ะ ชอบมากนะคะ นี่เลยค่ะ โอ้โห ห้องนี้คือก็แบบว่าทำเหมือนกับเวอร์ชั่นตัวจริงด้วยนะคะ ว้าว ไม่ธรรมดา เฮ้ย แกทำอะไรนะเพื่อน แทง แทง แทงมัน แทงมัน นี่ นี่แน่ นี่แน่ แทงมัน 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 <laughs> ทำอะไรก่อน เฮ้ย ปอลืมมาดูตรงนี้เลยค่ะ มันคือน้ำพุ พุ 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 ว้าว สวยมาก ทุกคนดูนี่สิ บรรยากาศคือแบบ ฉันกำลังอยู่ในโรงเรียนนะคะ ยันเดเระใน Roblox ค่ะ คือแบบมันเป็นบรรยากาศที่เหมือนกับในตัวเกมจริงๆนะคะ ทุกคนมันแบบว่ามันดีอ่ะเป็น feel ที่ดีมากๆเลยนะคะ ดูสิโคตรดีอ่ะเห็นปะคือบอกเลยว่าขอคารวะนะคะ คนสร้างแบบนี้เลยแล้วกันนะ ชอบมากๆเลยค่ะ เหมือนมากค่ะ <laughs> โอ้ my god ฉันทึ่งในผลงานของเขาเหลือเกินค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อันนี้คือเราทำท่าต่างๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีท่าเต้นด้วยนะคะ ทุกคนเห็นปะว้าย <laughs> เอาดี นี่คือฉันกำลังเต้นไปแล้วก็เดินไปอยู่นะคะ เทปะละเทปะละอันนี้คือเป็นชมรมนะคะ ดอกไม้ค่ะแม่ สวยมากนะคะทำเหมือนจริงๆค่ะทุกคน โอ้โห เก่งเหลือเกินน่ะชอบมากจริงๆนะคะ เอาล่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยกำลังกินข้าวเหรอ มันคือปิ่นโตนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คือเรากำลังถือนะคะ กระเป๋าค่ะ เห็นปะ ก็จะมีของนะคะ ให้เราเนี่ยถือเต็มเลยค่ะ กระเป๋าสมุดนะคะ แล้วก็ กระเป๋าสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็อันนี้คืออะไร อันนี้คือถือ ชอล์กนะคะ แล้วก็อันนี้คือเอ้ย ถือไม้ถูพื้นค่ะแม่ โอ้ my god ค่ะ แล้วก็อันนี้คือถือสมุดโน้ตนะคะ อันนี้คือถือที่ระบายสีค่ะนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ โทรศัพท์ค่ะแม่ ฉันกำลังเล่นมือถืออยู่นะจ๊ะ แต่ปอว่านะคะ ถือมีดเลยค่ะ เหมาะสำหรับตัวเราที่สุดแล้วนะจ๊ะทุกคน นี่คือเป็นหอประชุมนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับในตัวเกมหมดเลยนะคะ คือแบบชอบมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นปะอู้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างโด่งดังในเกมนี้มากๆเลยนะคะ มันคือต้นไม้ซากุระปะ สวัสดี ไม่รู้ว่ารุ่นพี่หายไปไหนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปอจะมาตามหารุ่นพี่ค่ะทุกคน จะมาตามหารุ่นพี่กันนะคะ เขินอ่ะ เอ้ย อันนี้คืออะไรเหรอคะเนี่ย teleport เหรอ เอ๊ะ ยังก่อนค่ะ ขอเดินให้ทั่วๆก่อนแล้วกันนะ โอ้ยสระว่ายน้ำ โอ้โห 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 map โคตรสวย ภาพโคตรสวยค่ะ นี่คือฉันกำลังว่ายน้ำอยู่นะจ๊ะทุกคน เฮ้ย แบบโคตรสวยเลยค่ะ ทุกคนโบชอบมากนะคะ เดี๋ยวบอกเลยว่าสำหรับ map นี้นะคะ ปอจะมาเล่นต่อแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ นี่นายจะไปไหนเหรอ อันนี้คือ อ๋อ ก็คือจะมีที่อื่นอีกด้วยนะคะ เฮ้ย เอาดี นี่เราก็วาร์ปมาที่ town ค่ะ มันคือที่ขายของนะคะ ก็จะมีหมู่บ้านนะคะ มีร้านค้าเนี่ยเต็มเลยนะจ๊ะ โอ้ เอาดีๆ มีพ่อค้าด้วยนะคะ ว้าว ทุกคนสุดยอดมาก เฮ้ย แล้วเราก็ซื้อของได้ด้วยนะคะ โคตรดี เก๋จัด สวัสดีครับ อันนี้คือเป็นร้านซูชินะคะ ก็คือเหมือนกับในเกมเลยค่ะ เฮ้ย ตรงนี้คือเราลงมาได้อะว้าว สุดยอดทุกคน คือต้องบอกว่าเป็นแมปที่ใหญ่แล้วก็ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะ ถือว่าแบบโอ้โห เป็นทีมงานที่ค่อนข้างคุณภาพมากๆเลยนะคะ เฮ้ย นี่คือเราเข้ามาในร้านคาเฟ่นะคะ ว้าว สุดยอด ดูดิ แล้วก็มีพนักงานด้วยนะครับ สวัสดี อันนี้คืออะไรหรอคะเนี่ย เฮ้ย เราซื้อของกินนะคะ กินได้ด้วยค่ะ ว้าว สุดยอดทุกคน เอ้า แล้วของกินอยู่ไหนเหรอ ของกินอยู่ไหนเหรอ เฮ้ย แต่เมื่อกี้นะคะ ปอซื้อของกินมาแล้วนะคะ ทุกคน ต้องบอกว่า โอ้โห เป็นเกมที่แบบทำดีมากๆเลยนะคะ เฮ้ย ดีจัด ไหนดูซิว่าเราสามารถนะคะ ไปไหนได้อีกนะคะ ไปดูกันค่ะ อันนี้คือที่ไหนเหรอ หุย เรามาโผล่ที่นี่ค่ะ ที่นี่มันคือที่ไหนเหรอ ไหนดูกันสิ โห ปอว่านะคะทุกคน อันนี้นะคะคือเขาก็ให้เรานะคะ มาเดินเล่นนะคะ ดูแมปได้นะคะ ถือว่าแบบโคตรดีเลยอะ ทำให้เกมแบบไม่น่าเบื่อเลยนะคะ โอ้โห ร้านนี้โคตรน่ารักเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เหมือนว่าด้านในเนี่ยจะมีคนอยู่เลยนะคะ เอ้ย เดี๋ยว เพิ่งรู้ว่าเราเข้ามาในร้านได้ด้วยนะคะเนี่ย เดี๋ยว อุ้ย สวัสดีอมาย นี่คือเป็นหนามหัวใจของเราค่ะ ชื่อว่าอมายนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยกำลังขายของค่ะ อยู่ในร้านนี้นะคะ ดูสิ ของกินแบบว่าโคตรน่ากินเลย สวัสดีเธอ เฮ้ย สุดยอดเลยอะทุกคน โคตรดีอะ แล้วก็เห็นไหม เราซื้อของกินนะคะ กลับไปกินได้ด้วยนะ โอ้โห คือบอกเลยว่าเป็นยันเดเระที่ค่อนข้าง roleplay เลยนะคะเนี่ย ใช่ไหม ไปค่ะ เราจะไปที่อื่นกันต่อนะคะ ปรึ้ม อันนี้คือ อ๋อ กลับมาที่โรงเรียนนะคะ ไปดีกว่า ฉันว่าฉันน่ะกลับบ้านดีกว่า อ้าวโหย คือกลับบ้านมาเนี่ย ก็คือเจอใครต่อใครนะคะ เต็มหมดเลยค่ะ คือแบบเป็นบ้านรวมนะคะ ไม่ใช่บ้านส่วนตัวเด้อทุกคน <laughs> โอ้ย โอเค กลับมาที่บ้านแล้ว แล้วใครอยู่บ้างก็ไม่รู้นะคะทุกคน ก็นั่นเลยค่ะ เป็นแบบที่แบบบอกเลยว่าปอเนี่ยมาเล่นซ้ำแน่นอนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาตามหารุ่นพี่กันนะคะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน